รายการต่อไปนี้เป็นรายการทั่วไป สามารถรับชมได้ทุกวัย
สวัสดีค่ะ พบกันทุกเช้าวันอาทิตย์กับสาระน่ารู้ก่อนก้าวสู่ประชาคมอาเซียน กับรายการ Visions of ASEAN ซึ่งในวันนี้เราจะพาคุณผู้ชมร่วมย้อนประวัติศาสตร์สู่จุดกำเนิดอาเซียนกันค่ะ ประชาคมอาเซียน ซึ่งประกอบไปด้วยสมาชิก สิบ ประเทศ และมีประชากรรวมกันกว่า หกร้อย ล้านคน และจะเป็นตลาดการค้าขนาดใหญ่อีกแห่งหนึ่งของโลก หากเปิดประชาคมอาเซียนอย่างเป็นทางการในปี สองพันห้าร้อยห้าสิบเก้า คุณผู้ชมทราบหรือไม่คะว่า ความเป็นปึกแผ่นของอาเซียนทุกวันนี้ มีจุดเริ่มต้นที่ประเทศไทยของเรานี่เองค่ะ จากวิสัยทัศน์ของพันเอกพิเศษ ดอกเตอร์ถนัด คอมัน รัฐมนตรีว่าการกระทรวงการต่างประเทศ ในปี พศสองพันห้าร้อยสิบ ซึ่งอยู่ในสมัยรัฐบาลจอมพลถนอมกิตติขจร ดอกเตอร์ถนัด คอมัน มีแนวคิดในการสร้างความร่วมมือกันในระดับภูมิภาค จึงได้เชิญรัฐมนตรีของประเทศในอาเซียน ได้แก่มาเลเซีย อินโดนีเซีย ฟิลิปปินส์ และสิงคโปร์ ร่วมกันหาแนวทางในการสร้างความมั่นคงของประเทศในเอเชียตะวันออกเฉียงใต้ ในวันที่ สี่ สิงหาคม พศสองพันห้าร้อยสิบ รัฐมนตรี สี่ ประเทศ ได้เดินทางมายังบ้านพักรับรอง ซึ่งเป็นอดีตบ้านพักตากอากาศของจอมพล ป.พิบูลสงคราม บริเวณแหลมแท่นจังหวัดชลบุรี ประกอบด้วยนาย Tun Abdul Razak รองนายกรัฐมนตรีและรัฐมนตรีว่าการกระทรวงการต่างประเทศมาเลเซีย นาย Narciso Ramos รัฐมนตรีว่าการกระทรวงการต่างประเทศฟิลิปปินส์ และนาย S. Rajaratnum รัฐมนตรีว่าการกระทรวงการต่างประเทศสิงคโปร์โดยมีดอกเตอร์ถนัด คอมัน รัฐมนตรีว่าการกระทรวงการต่างประเทศของไทย เป็นเจ้าภาพในการหารือและพูดคุยกันฉันมิตร ถึงแนวทางในการก่อตั้งสมาคมภูมิภาคเอเชียตะวันออกเฉียงใต้ค่ะ ทั้งนี้ก็เนื่องจากชาติตะวันตกอย่างสหรัฐอเมริกานั้นมีความเข้มแข็ง และสหภาพยุโรปต่างก็มีความร่วมมือกันทางเศรษฐกิจ แต่ประเทศในภูมิภาคเอเชียในขณะนั้นยังคงมีปัญหาการขยายตัวของระบอบคอมมิวนิสต์ รวมถึงความขัดแย้งในบางประเทศ ซึ่งหากไม่สมัครสมานสามัคคีกัน ก็จะไม่สามารถแข่งขันทางเศรษฐกิจ หรือมีอำนาจต่อรองกับชาติอื่นๆได้ค่ะ และในวันที่ ห้า สิงหาคม นาย Adam Malik รัฐมนตรีว่าการกระทรวงการต่างประเทศอินโดนีเซีย ได้เดินทางมาสมทบ โดยหลังจากพูดคุยหารือกันที่บ้านพักรับรองหลังแรก ก็ไปประชุมกันต่อที่บ้านพักรับรองอีกหลังนึงค่ะ ซึ่งเป็นอดีตบ้านพักตากอากาศของจอมพลสฤษดิ์ธนรัตน์ที่ตั้งอยู่บริเวณแหลมแท่นเช่นกัน และรัฐมนตรีของทั้งห้าประเทศ ก็ได้ทำหนังสือข้อตกลงที่เรียกว่า Spirit of bangsaen ขึ้นในวันที่ หก สิงหาคมเป็นปฐมบทค่ะ และต่อมาในวันที่ แปด สิงหาคม รัฐมนตรีทั้งห้าประเทศ ได้ลงนามร่วมกันอย่างเป็นทางการในปฏิญญาอาเซียน หรือปฏิญญากรุงเทพ ในการก่อตั้งสมาคมประชาชาติแห่งเอเชียตะวันออกเฉียงใต้ หรือ Association of Southeast Asian Nations โดยมีอักษรย่อว่า เอ เอส อี เอ เอ็น หรืออาเซียน ณ กระทรวงการต่างประเทศวังสราญรมย์ กรุงเทพมหานครค่ะ โดยใจความสำคัญ เจ็ด ประการในปฏิญญาอาเซียนคือ หนึ่ง ส่งเสริมความเจริญเติบโตทางเศรษฐกิจสังคมและวัฒนธรรม สอง ส่งเสริมเสถียรภาพ สันติภาพ และความมั่นคงในภูมิภาค สาม ส่งเสริมความร่วมมือทางเศรษฐกิจ สังคม วัฒนธรรม วิชาการ วิทยาศาสตร์ และการบริหาร สี่ ส่งเสริมความร่วมมือในการฝึกอบรมและวิจัย ห้า ส่งเสริมความร่วมมือด้านเกษตรกรรม อุตสาหกรรม การค้า การคมนาคม การสื่อสาร และปรับปรุงมาตรฐานการดำรงชีวิต หก ส่งเสริมการมีหลักสูตรการศึกษาในเอเชียตะวันออกเฉียงใต้ และ เจ็ด ส่งเสริมความร่วมมือกับองค์กรทั้งระดับภูมิภาค และองค์กรระหว่างประเทศค่ะ แม้ว่ากระทรวงการต่างประเทศจะย้ายจากวังสราญรมย์ไปเมื่อปี สองพันห้าร้อยสี่สิบ แต่ที่ทำการแห่งใหม่บนถนนศรีอยุธยา ได้จัดทำห้องที่มีชื่อว่าห้องถนัด คอมันต์ขึ้น เพื่อเป็นเกียรติแก่ท่าน ในฐานะผู้ริเริ่มก่อตั้งอาเซียน และผู้มีบทบาทสำคัญด้านการต่างประเทศของไทย โดยภายในห้องตกแต่งด้วยรูปภาพภารกิจของท่าน และไฮไลท์สำคัญก็คือภาพพิธีลงนามในปฏิญญาอาเซียนนั่นเองค่ะ นับแต่นั้นในวันที่ แปด สิงหาคมของทุกปี จึงถูกกำหนดให้เป็นวันกำเนิดอาเซียน เพื่อรำลึกถึงประวัติศาสตร์การก่อตั้งอาเซียนอย่างเป็นทางการ และต่อมาอาเซียนจึงมีสมาชิกเพิ่มขึ้น ซึ่งได้แก่บรูไนเข้าร่วมในปี สองพันห้าร้อยยี่สิบเจ็ด เวียดนาม ปี สองพันห้าร้อยสามสิบแปด ลาวและเมียนมา ปี สองพันห้าร้อยสี่สิบ และกัมพูชาเข้าร่วมในปี สองพันห้าร้อยสี่สิบสอง ค่ะ นับเป็นความภาคภูมิใจของคนไทยที่อาเซียนถือกำเนิดขึ้นในประเทศไทยของเราค่ะ พักกันสักครู่แล้วไปตามรอยประวัติศาสตร์บ้านพักที่แหลมแท่นจังหวัดชลบุรี ซึ่งเป็นสถานที่หารือของห้ารัฐมนตรีผู้ร่วมกันก่อตั้งอาเซียนในช่วงหน้าค่ะ สำรวจวิถีชีวิตและความเป็นไปในอาเซียนกับ Visions of ASEAN ดำเนินรายการโดย ดอกเตอร์ปิติศรีแสงนาม
ไม่ว่าจะเป็นตลาดทั้งอินเดีย ตลาดตะวันตก ตลาดในยุโรป และตลาดของประเทศจีน
ทุกเช้าวันอาทิตย์เวลา แปดนาฬิกาทางช่อง สาม เอส ดี ช่อง ยี่สิบแปด Visions of ASEAN มองลึกทุกวิถีไทย มองไกลทุกวิถีอาเซียน
Visions of ASEAN. It's good.
ทัศนียภาพบนเขาสามมุกจังหวัดชลบุรี สามารถมองเห็นจุดที่ยื่นออกไปในทะเลนั่นก็คือแหลมแท่น ซึ่งเป็นพื้นที่ประวัติศาสตร์อาเซียนได้อย่างชัดเจน จากบนเขาลงมาแป๊บเดียวเองค่ะ เราก็มาถึงบริเวณแหลมแท่น ซึ่งเป็นที่ตั้งของศูนย์ศึกษายุทธศาสตร์กองทัพไทยเฉลิมพระเกียรติ แปดสิบ พรรษา และเป็นที่ตั้งอดีตบ้านพักของจอมพล ป.พิบูลสงคราม ซึ่งเป็นสถานที่พันเอกพิเศษดอกเตอร์ถนัด คอมัน ร่วมหารือกับรัฐมนตรีอีกสี่ประเทศ ในการก่อตั้งอาเซียนครั้งแรก เราเข้าไปชมพร้อมกันเลยค่ะ
จุดกำเนิดของอาเซียนเนี่ยเริ่มจากบ้านหลังเนี่ยครับ
ค่ะ
ในในสมัยของ พระท่านจอมพลถนอมกิติขจรท่านเป็นนายกรัฐมนตรี
ค่ะ
ท่านก็มีพันเอกดรถนัด คอมันเป็นรัฐมนตรีว่าการกระทรวงการต่างประเทศครับ
ค่ะ
ช่วงนั้นเนี่ย ท่านท่านริเริ่มฮะ
ค่ะ
พันเอกดรถนัด คอมันเนี่ยท่านก็เชิญเพื่อนบ้านเราเนี่ย มามาปรึกษาหารือกัน ว่าทำไงจะก่อตั้งเป็น สมาคมเป็นอะไรเพื่อความร่วมมือกันอะไรเงี้ยครับตอนนั้นก็จะมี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 อยู่ด้วยกันสี่ชาติ
ค่ะ ค่ะ
นะครับเป็นมีรองนายกรัฐมนตรีของ มาเลเซีย
ค่ะ
รัฐมนตรีต่างประเทศของ ฟิลิปปินส์สิงคโปร์แล้วก็อินโดนีเซีย
ค่ะ
สี่ชาติรวมเราห้าชาติตอนนั้น
ค่ะ
ครับก็มาปรึกษาหารือกัน
อืม ที่บ้านหลังนี้
ครับผมแล้วก็เนี่ยพักรับรองอยู่นี่ฮะเนี่ย
ค่ะ
นอนกันที่นี่คุยกันเพื่อนฝูงเชิญเพื่อนมาเยี่ยมบ้านว่างั้นเถอะ
อื
แล้วก็มาคุยตกลงกัน
ม สบายสบาย
ครับผมเนี่ยอันนี้เป็นเป็นความต่อเนื่องจากการคุยที่บ้านหลังเนี่ยครับ
ค่ะ
ที่ไปลงนาม
อื
ก็เรียกปฏิญญาอาเซียนเนี่ยครับเนี่ยที่วังสราญรมย์กระทรวงการต่างประเทศคือภาพเนี่ยครับ
ม ค่ะ ค่ะ อื
ครับผม
ม ตอนนั้นก็คือยังมีห้าประเทศอยู่
ห้าประเทศครับ
ว่ากันว่าในสมัยนั้น จอมพล ป.พิบูลสงคราม และท่านผู้หญิงละเอียดพิบูลสงคราม ชอบมาพักผ่อนที่บ้านหลังนี้มากค่ะ ตัวบ้านถูกออกแบบอย่างร่วมสมัย ภายในอากาศถ่ายเทสะดวก บริเวณบันไดออกแบบช่องรับแสงเป็นมุมแหลม เปรียบเสมือนหัวเรือที่หันออกสู่ทะเล และแม้จะผ่านกาลเวลามากว่า หกสิบ ปี บ้านหลังนี้ก็ยังคงความสวยงาม เพราะได้รับการบูรณะโดยคงความดั้งเดิมไว้มากที่สุดค่ะ
คือทางทีมงานก่อสร้างเนี่ยพยายามที่จะปรับปรุง ให้เหมือนเดิมมากที่สุดครับแม้กระทั่งเฟอร์นิเจอร์ต่างๆเนี่ยเป็นโครงเก่านะครับบางส่วนก็
อืม
ไปต่อเติมให้เหมือนเดิมมากที่สุดครับแม้กระทั่งสีเนี่ยจะขูดสีไปแล้วก็ไป
อืม
ทำกรรมวิธีให้ได้สีเดิมมากที่สุดครับ
อ๋อก็คือตั้งแต่ดั้งเดิมเลยบ้านหลังนี้ก็คือห้องหับอะไรก็เป็นสีเขียวแบบนี้
ครับผมเพราะว่า
อืม
จอมพลป.ท่านเกิด วันพุธ
อื
ครับ
ม
ครับสีเขียววันพุธครับผมครับ
อืม ก็คือบ้านเนี่ยก็คือเป็นบ้านเก่าดั้งเดิม
ดั้งเดิมครับ
ทำสีปรับปรุงใหม่
ครับ
แม้กระทั่งเฟอร์นิเจอร์อะไรอย่างนี้ก็เป็นของดั้งเดิมที่ปรับปรุงโดยใช้โครงเดิม
ดั้งเดิมครับโครงดั้งเดิม ครับผมครับ
อ๋อ แล้วอย่างของประดับตกแต่งชิ้นเล็กชิ้นน้อยที่เห็นหรือว่าพวกภาพถ่ายอะไรอย่างเงี้ยค่ะนำมาจากไหนอะคะหรือว่าเป็นของที่นี่เลย
คือเรารวบรวมครับเรามีคณะกรรมการตั้งคณะกรรมการขึ้นมา ชุดหนึ่งเนี่ยไปรวบรวมจากญาติของท่านต่อๆมา
อื ม
ของดั้งเดิมที่นี่ก็มีครับแต่เราก็ยังมีภาพเนี่ยต่างๆเพื่อให้เห็นว่า
ค่ะ
มีอะไรเกิดขึ้นบ้างในช่วงนั้นนะครับท่านได้ทำอะไรบ้าง นะครับตรงนี้ครับผมเดี๋ยวเรียนเชิญเรียนเชิญคุณอาร์ตเดี๋ยวเชิญข้างบนเลยฮะ
ได้
แล้วดูส่วนต่างๆมีห้องนอน
บ้านพักหลังนี้มีสามชั้นค่ะ ชั้นล่างเป็นห้องทำงานของจอมพลป.ห้องรับรองและห้องพักผ่อน เมื่อขึ้นไปชั้นสองจะเป็นห้องโถง มีของตกแต่งที่ปัจจุบันหาดูได้ยาก และจะสังเกตได้ว่าชุดรับแขกทุกชุดที่หมอนอิงจะปักตราไก่ ซึ่งเป็นสัญลักษณ์ของจอมพลป.ค่ะ
ก็พยายามรักษาไว้ครับ นี่ยิ่งถ้าไปเห็นถุงก๊อฟข้างล่างนี่นั่นแหละครับมีของเก่าอยู่เลยครับ
อ๋อโหแต่หายากแล้วนะคะเครื่องเล่นแผ่นเสียงแบบนี้
ครับผม ยากยากยากครับยากครับมีหลายๆอย่างถ้าเห็นในบ้านหลังนี้เราเราเราจะทึ่งฮะเราจะเห็นว่าเราสามารถรักษาสามารถรวบรวมมาได้มากมายพอสมควร
ค่ะ สำหรับในชั้นสองนี้จะรวบรวมเรื่องราวอะไรไว้บ้างนั้น พี่เนและพี่ปุ๋มจะพาเราไปชมกันต่อค่ะ
ก็ในส่วนชั้นนี้ครับ
ค่ะ
ก็จะเป็นชั้นความสัมพันธ์ระหว่างประเทศ
ค่ะ
ครับก็จะมีแต่ละห้องเนี่ยจะมีห้องรับรอง
อืม
ของทูตานุทูตที่มาที่บ้านหลังนี้แล้วก็เข้าพักครับก็เป็นเป็นเหมือนรับรองเรือนรับรองแล้วก็จะมีไฮไลท์ในส่วนของห้องสุดท้ายนี้นะครับ
อ๋อ ค่ะ
ก็จะมีรายละเอียดเรื่องราวต่างๆจะมีไฮไลท์อยู่สามจุดนะครับก็เดี๋ยวลองเดินเข้าไปดูครับในส่วนของห้องความสัมพันธ์ระหว่างประเทศห้องนี้ในส่วนแรกนะครับไฮไลท์ก็จะเป็นเครื่องราชอิสริยาภรณ์ของแต่ละประเทศที่ท่านไปเยือน
ค่ะ อืม
ส่วนหนึ่งเนี่ยอันนี้เราได้มาจากส่วนส่วนย่อยจากส่วนหนึ่งจากพิพิธภัณฑ์โรงเรียนนายร้อยพระจุลจอมเกล้าทางทายาทเนี่ยท่านมอบให้เราบางส่วนครับ
อืม
ก็จะมีของประเทศสเปน
ค่ะ
ประเทศอังกฤษ
ค่ะ
แล้วก็ลาวครับ
อืม
ในส่วนไฮไลท์ตรงนี้คือท่านมองการไกลว่าจากที่แต่ละประเทศเนี่ยเราจะต้องส่งทูตไปแต่ละประเทศใช่ไหมครับแต่ท่านมองว่าการสัมพันธ์เนี่ยความสัมพันธ์มันจะไม่ลึกซึ้งพอครับ
อืม
ท่านก็เลยเหมือนกลอุบายก็คือท่านต้องออกไปเองไปพบเองครับเพื่อตอนนั้นเป็นการในยุคของท่านเนี่ยท่านต้องการที่จะสร้างชาติ
อืม ค่ะ
ครับที่จะยกยกระดับของความเป็นชาติไทยครับขึ้นมา
อืม อืมแล้วก็ให้ต่างชาติรู้
ครับผม แค่ต่างชาติรู้ครับครับในส่วนไฮไลท์ที่สองจะเป็นอัลบั้มรูปที่ท่านไปเยือนต่างประเทศนะครับก็จะเป็นรูปการเดินทางเป็นวารสารทางหนังสือพิมพ์บ้างนะครับ
อืม อันนี้เปิด
ในส่วน
เปิดดูได้ใช่ไหมคะ
ครับเปิดได้ครับแต่พอส่วนหนึ่งเนี่ยเราเราถือว่าเป็นเป็นแขกพิเศษที่มาเยือนบ้านเรานะครับเราก็จะให้ให้เปิดดูแต่ว่าต่อไปเนี่ยเราต้องรักษาหนังสือนี้ไว้เพราะว่าเป็นของเก่าครับรูปภาพทุกอย่างเป็นของเก่าหมดเลยครับ
เป็นภาพถ่าย
เป็นภาพถ่ายครับ
เป็นภาพถ่ายจริงๆเลย
ครับ
ไม่ใช่แบบปริ้น inkjet มาอะไรอย่างนี้
ครับ
เป็นโอ้โหมีคุณค่ามากนะคะ
ครับคุณค่ามากครับ
แล้วตรงส่วนปากกานี้คือปากกา
อันนี้คือปากกาลงนามนะคะ
ค่ะ
ในสัญญาลงนามไม่ ไม่รุกรบอันนี้ระหว่างอเมริกไทยกับอเมริกาและอันนั้นไทยกับอังกฤษค่ะ
อื
ครับ
ม เมื่อปีพศสองสี่แปดสาม ค่ะพศเดียวกันไหมคะทั้งสองทั้งสอง สนธิสัญญานี้ค่ะ
พศเดียวกันค่ะ
อ๋อพศเดียวกันเลย
โดยปากกาที่ลงนามกับสหราชอาณาจักรเนี่ยค่ะ
ค่ะ
ได้รับพระราชทานจากรัชกาลที่แปดค่ะ
อืม อ๋อจะสังเกตได้ว่าที่ตัวปากกามีพระปรมาภิไธยด้วย
ใช่ครับ
นอกจากจะเป็นสถานที่กำเนิดอาเซียนแล้ว บ้านพักจอมพล ป.พิบูลสงคราม ยังเป็นสถานที่รวบรวมเกียรติประวัติของท่าน ซึ่งควรค่าแก่การอนุรักษ์และเรียนรู้ประวัติศาสตร์อีกด้วยนะคะ พักสักครู่ แล้วไปชมชั้นที่สามของบ้านกันต่อในช่วงหน้าค่ะ สำรวจวิถีชีวิตและความเป็นไปในอาเซียนกับ Visions of ASEAN ดำเนินรายการโดยดร.ปิติศรีแสงนาม
ไม่ว่าจะเป็นตลาดทั้งอินเดีย ตลาดตะวันตก ตลาดในยุโรป และตลาดของประเทศจีน
ทุกเช้าวันอาทิตย์เวลา แปดนาฬิกาทางช่อง สาม เอส ดี ช่อง ยี่สิบแปด Visions of ASEAN มองลึกทุกวิถีไทย มองไกลทุกวิถีอาเซียน
Visions of ASEAN. It's good.
หลังจากชมห้องต่างๆในชั้นหนึ่งและชั้นสองของบ้านพักจอมพล ป.พิบูลสงครามแล้ว ตอนนี้เราก็จะมาดูในชั้นที่สาม ซึ่งเป็นในส่วนของห้องส่วนตัวกันบ้างค่ะ ซึ่งในชั้นนี้ยังคงมีของใช้ส่วนตัวของท่านหลายชิ้นถูกเก็บรักษาไว้
ในส่วนนี้เป็น ห้องห้องพักของท่านนะครับเป็นห้องส่วนตัว
อืม
ซึ่งท่านก็จะ พักผ่อนครับส่วนนี้ก็จะมีรูปท่าน
ค่ะ
ครับแล้วก็ครอบครัวของท่าน
อืม
ฮะ
ก็คือด้านบนนี้อ๋อที่จะเห็นเป็นเหมือนกับทรงทรงแหลมแล้วก็หันหน้าออกทะเล
เป็นทรงแหลมครับ หันหน้าทะเลครับ
อืมค่ะ
ครับ คือมองถึงวิสัยทัศน์ของท่านว่าท่านท่านมองไปข้างหน้า
อืม
ต้องการที่ให้ประเทศเนี่ยเรามุ่งตรงไปข้างหน้าครับสร้างประเทศสร้างเศรษฐกิจไฮไลท์ในชั้นนี้ครับก็จะให้หยุดในส่วนของ
อืม
ทาง องค์พระนะครับ องค์พระเนี่ย มีที่มาครับเป็นรูปจำลองจากพุทธมณฑล
อืม
ครับ ซึ่งในในตอนนั้น ท่านเหมือนเป็นตอนนั้นที่ญี่ปุ่น
ค่ะ
จะยกพลเพื่อที่จะขอผ่าน นะครับ แล้วก็จะเอาพื้นที่ของพุทธมณฑลเนี่ยตรงส่วนณปัจจุบันนะครับ มาตั้งฐานทัพ
อื
ครับ
ม
ท่านก็มองถึงกุศโลบายว่า ถ้าตั้งฐานทัพแล้วเนี่ยมันจะเกิดความเสียหาย
อืม
บ้านเมืองประชาชนก็จะเดือดร้อน
ค่ะ
ท่านก็เลย บอก เหมือนกับบอกกับทางทางญี่ปุ่นว่า พื้นที่ตรงนี้ ขอตั้งเป็นพุทธมณฑลเพื่อที่เป็นศูนย์รวมจิตใจของประชาชน
อืม อื
ครับในสมัยพุทธกาลก็
ม
สองพันห้าร้อย
ค่ะ
ครับผม ในส่วนของ ห้องพัก จอมพลป.นะครับ
ค่ะ
เฟอร์นิเจอร์ทุกอย่างที่เราเห็นนะครับเป็นของจริง
ในส่วนของของใช้ของท่านจอมพลปเนี่ยค่ะแน่นอนว่าหน้าตาแบบนี้ในปัจจุบันเราก็คงจะไม่ได้เห็นแล้วล่ะค่ะทีนี้ช่วยแนะนำนิดนึงได้ไหมคะว่าชิ้นไหนคืออะไรค่ะ
ครับ ครับนี่เป็นน้ำมันใส่ผมนะครับแล้วก็หวีที่ท่านใช้
ค่ะ ค่ะ
กรรไกร
อื
ครับ
ม
แล้วก็น้ำหอมนะครับ
อืมก็เป็นขวดในลักษณะเหมือนคริสตัลอืม
ครับผม เป็นขวดลักษณะ ครับเป็นคริสตัลโบราณ
ค่ะ
ก็ยังคลาสสิกยังในสมัยนี้นะครับ
ค่ะใช่ใช่
ครับ ในส่วนด้านหน้าที่เราจะเดินไปก็เป็นไฮไลท์อีกจุดหนึ่ง
ค่ะ
ครับ
ในส่วนของเตียงอันนี้ก็เป็นดั้งเดิมใช่ไหมคะ
ดั้งเดิมครับเตียงดั้งเดิมเฟอร์นิเจอร์ทุกอย่างเป็นของจริงทั้งหมด
อืม ค่ะ
ครับ
อืมก็ไม่ได้ เอาว่าจริงๆก็ไม่ได้กว้างขวางอะไรอะแต่ก็ดูสะดวกสบาย
ดูสุขสบายครับดูเป็นเรียบง่ายครับก็ส่วนนี้
เรียบง่ายค่ะ
รูปท่านกับท่านผู้หญิงละเอียด
ค่ะ
ครับประดับเครื่องราชอิสริยาภรณ์ ครับ แล้วส่วนของ ทางซ้ายมือตรงนี้เป็น เหมือนเมนูมื้อสุดท้ายก่อนท่านจะเสียชีวิต
อ๋อ
ที่ประเทศญี่ปุ่นครับ ก็พอถัดจากเมนู
ค่ะ
อาหารก็เป็นรูปที่ท่านไป เยี่ยมพำนักหรือว่าไปไปพักผ่อนที่ญี่ปุ่นนะครับ
อืม
ครับก็จะมีความสัมพันธ์ระหว่างไทยกับญี่ปุ่น โดยเป็นเป็นการส่วนตัว
ค่ะ
ครับส่วนด้านล่างลงมาด้านนี้เป็นป้ายเยี่ยมเคารพศพ ครับ ของญี่ปุ่นก็แต่ละท่านมาก็จะเป็นป้ายเยี่ยมเคารพศพท่าน
อืม อื
ครับที่นู่นครับผม
มค่ะ จอมพล ป.พิบูลสงคราม มีสัมพันธไมตรีอันดีกับญี่ปุ่นค่ะ และเมื่อท่านถึงแก่อสัญกรรมในวันที่ สิบเอ็ด มิถุนายน สองพันห้าร้อยเจ็ด ที่เมืองคานางาวะ ประเทศญี่ปุ่น ป้ายเหล่านี้จึงเป็นส่วนหนึ่งของผู้ที่มาคำนับศพท่านค่ะ
ตรงนี้นะคะจะเป็นห้องนอนของท่านผู้หญิงละเอียดนะคะ
ค่ะ
ก็ทุกอย่างก็ยังเหมือนเดิมค่ะ แล้วก็ทางนู้นก็จะเป็นรูปของท่านนะคะ
อืม
เอ่อลักษณะห้องก็จะเป็นแบบของผู้หญิงอะค่ะ จะเป็นเรียบๆง่ายๆไม่มีอะไรมากอะค่ะ
อืม อื ม
อันนั้นก็จะเป็นของที่ท่านใช้เมื่อสมัยก่อน
คน อืม อืมโต๊ะเครื่องแป้งเออโต๊ะเครื่องแป้งก็ยังมีข้าวของเครื่องใช้
ใช่ค่ะ
ในสมัยนั้นวางอยู่เหมือนเดิม
ค่ะ แล้วก็ไฮไลท์ของห้องนี้ก็จะเป็นตู้เสื้อผ้าของท่านนะคะ
อืม
ก็มีคนงานที่เคยมาปรับปรุงที่บ้านหลังนี้ค่ะก็จะเจอท่านอยู่ในบริเวณนี้ค่ะ
ค่ะ อ๋อ ที่เมื่อกี้ท่านผู้จัดการเล่า
ก็ ใช่
ว่าก็มีเหตุการณ์อะไรอย่างนี้ที่มีเหตุการณ์
ค่ะ ค่ะ ก
อ๋อก็คือที่ห้องนี้ใช่ไหมคะ
็ ใช่ค่ะ ก็
อืม
ถ้าจะ ไหว้เพื่อความเป็นสิริมงคลก็ได้ค่ะ
ก็มีร่องรอยของ ผู้คนที่เข้ามาแล้วเอาพวงมาลัยมาบูชาถวาย
ค่ะ
อืม มีคนตามเข้ามาเยอะไหมคะ
เป็นบางส่วนครับ
อ๋อ
บางส่วนที่เห็นเราก็จะส่วนที่ ตอนก่อนๆเราก็จะเก็บเอาไว้ ครับ
อืม
ตอนนี้เราก็จะห้ามไม่ให้เอาขึ้นมา
เรียกได้ว่ามีหลากหลายเรื่องราวจริงๆค่ะ ไม่ว่าจะเป็นจุดเริ่มต้นในการก่อตั้งอาเซียน และเรื่องราวทางประวัติศาสตร์ที่สำคัญของจอมพลป.และท่านผู้หญิงละเอียดพิบูลสงคราม อีกทั้งความสวยงามที่แฝงไว้ด้วยแนวคิดที่เฉียบคมในการออกแบบบ้านหลังนี้ค่ะ และอย่างที่บอกไปต้นรายการค่ะว่า บ้านพักจอมพล ป.พิบูลสงคราม ตั้งอยู่ในศูนย์ศึกษายุทธศาสตร์กองทัพไทยเฉลิมพระเกียรติ แปดสิบ พรรษา ซึ่งสร้างขึ้นจากวิสัยทัศน์ของพลเอกบุญสร้างเนียมประดิษฐ์ อดีตผู้บัญชาการทหารสูงสุด ที่เล็งเห็นถึงความสำคัญทางประวัติศาสตร์ของสถานที่แห่งนี้ และด้วยทำเลที่ตั้ง เหมาะแก่การเป็นสถานที่ระดมความคิด และประชุมหารือต่างๆ ซึ่งจะเป็นประโยชน์ต่อประเทศชาติ โดยมีพิธีเปิดอย่างเป็นทางการไปเมื่อวันที่ เจ็ด สิงหาคม สองพันห้าร้อยห้าสิบแปด นี้เองค่ะ พื้นที่กว่า ห้าสิบ ไร่ของศูนย์ศึกษายุทธศาสตร์กองทัพไทย ประกอบด้วยส่วนดั้งเดิมที่เป็นบ้านพักของจอมพล ป.พิบูลสงคราม ส่วนที่ก่อสร้างใหม่คือหอประชุม อาคารสันทนาการ และอาคารที่พักสำหรับผู้มาประชุมสัมมนา ซึ่งแต่ละอาคารสวยงามทันสมัยเลยทีเดียวค่ะ และหากคุณผู้ชมสนใจจะเข้าพัก ก็สามารถทำได้โดยติดต่อที่ศูนย์ศึกษายุทธศาสตร์กองทัพไทยค่ะ จากประวัติศาสตร์การก่อตั้งสมาคมประชาชาติแห่งเอเชียตะวันออกเฉียงใต้หรืออาเซียน ซึ่งเกิดขึ้นที่แหลมแท่นจังหวัดชลบุรี คงทำให้หลายๆคนรู้สึกว่าแท้จริงแล้ว อาเซียนเป็นเรื่องใกล้ตัวมากกว่าที่เราคิดค่ะ และวันนี้ก็หมดเวลาของรายการ Visions of ASEAN แล้วล่ะค่ะ พบกันได้ใหม่ทุกวันอาทิตย์เวลา แปดนาฬิกา ทางช่อง สาม เอส ดี ช่อง ยี่สิบแปด ขอบคุณสำหรับการติดตาม สวัสดีค่ะ